สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ อีหล่ามาฮอดแล้วว่าซั่น เราก็จะมาจอบนะคะ เรามาจอบเลยนะคะ จอบเด็กหญิงเขามาถึงแล้ว <laughs> ป๋อมแป๋มก็สิติดเหรียญติดหัวเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อความบันเทิง ฮะ ไม่รู้เลย พ่อกรรชัยมาแล้วเหรอ อีพ่อโทรเอิ้นลาวแหน่ อีหล่ามาแล้ว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ใดเป็นกิ๊กเป็นจีนก็ให้แม่ถามมึงก็ได้ ใส่ชุดนั่น อาหมวยนั่น
โอ้ย หลายเฮ็ดเล่นซื่อ
เขามาแล้วครับผม พี่บอลมาดีค่ะ
เขาบ่ใส่ขึ้นเวที
อาหมวย
อาหมวย
เนาะ
นั่นพ้อกันอีกแล้ว
นั่นพ้อกันอีกแล้ว อาบน้ำไป
นางเอกน้ำ
อาบน้ำไป
นางเอกน้ำว่าอาบ
อาบน้ำเลย อาบน้ำแล้ว
มื้อนี้บ่ได้สบู่
มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้วนี่พี่น้อง พ้อแล้วดู หางานแล้วพ้อแล้ว มาแม่แม่
มา มาถ่ายพี่
แต่บ่ทันน้อง มาแม่แม่มา แม่ย่างมาเลยแม่
ป๋อมแปม ป๋อมแปมค่ะ ป๋อมแปม
น้ำบ่อาบเลยครับ ระวังด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อได้ยินบ่ แม่ว่าเฮาสวย
ก็สวยก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ
อีพ่อมักว่าหล่าบ่อาบน้ำ
เอาก็บ่อาบน้ำก็สวยคือเก่าอะล่ะ
อีพ่อตั๋วหล่า น้องไปแล้วหล่าบ่ทัน น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว เอาอย่าฟ้าวปิดสังกะสี หล่าบ่ทันได้เข้าอยู่ มันปิดสังกะสีลัดหล่า ขอบคุณค่ะ อุ้ย พี่น้อง <laughs> คิดยังวะ เฮ้ย เกือบเข้ามาไม่ได้ เขาปิดสังกะสีรัดเรา ตายละ จังลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านจังได้ เฮางามเบิ่งหน้าแม่นบ่ ทันไหมนี่ ทันแล้ว โอ้ จ้า เขามาแล้วเขายิงตรงมาจากกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
สวัสดีพี่ปอมแปมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องโซเฟียครับผม
น้องถามหาอยู่
ใหญ่ย่างอ้อมมันงานอยู่เกียบเขาบ่ได้เขาเจ้าปิดสังกะสีรัด เด็กหญิงมาแล้วเด็กหญิงไปไหนนี่ โอ้ยไปเล่นกับหมา
ไอ้นี่บ่เมื่อยเท่าไหร่เลยสามเมื่อยกว่า ไอ้เบิ่งแห่ๆมึงแห่ๆมึง
ถึงแล้วค่ะ อีหลาพี่น้องค่ะ ถึงงานแล้ว สวัสดีคุณย่า เตรียมตัวพักผ่อนเพราะว่าเดินทางไกล แม่แก้ม แม่แก้มทำไมมาช้าอย่างนี้
ค่ะอีหลีกระทาลูกดีๆก็ว่าสิขึ้นไปอันเซ็กซ่าแม่หนู
เช็คเศร้าอย่าง
อีจอยเขาคือว่ามึงป่วย
นี่เด
ไปหนัง
ยุงกัด
มี
ทีเดียว
แพ้ยุง
มันโมเมนแพ้ละนี่มันหุ่ม
บอเขา
สีคักๆ
บอมันหุ่มอยู่แต่ว่าคันมันบ่แพ้มันจะเป็นสีชมพู บัดนี้อันเนี่ย
โมแมนมันกินมันหุ่ม
มันอิ่ม
กำสืบลืบตัวนี้
มันอิ่มโพด
เฮ้ย พี่จ้อยแม่สู
มักทำบุญเด้นี่
4 มื้อแล้วมันบ่ยุบเลย
มักทำบุญ
ทำบุญเจ้าของอันนี้ก็บ่ไหวได้ไอ
นี่เด้ มักทำบุญเด้
อยู่สนามธูปะเตมีย์นั่นน่ะ
นี่ติ
นอน
บ่แม่นอยู่นี่แม่นบ่
บ่4 มื้อแล้วยังว่า
มักทำบุญเด้
จ้า ฮะ เลี้ยงลูกแน่ ลูกไผบ่
นั่นไง นั่น
ความหักมาแล่นตุ่มคือดังซุ่ม
เนี่ย นี่ติ เลี้ยงลูกนี่บ่
หัว
ฮะเลี้ยงลูกนี่บ่
ความหักมาพอพอ ดังกะท้อมาหุ้มใบที่บ่
เออ
มันคือลำเหลืองนี่แหมเพลงใหม่
เพลงใหม่ล่ะบ่
ที่บ่ล่ะจะพี่จะเด็ก
ก็คือลำเรื่อง
เพลงใหม่บ่ลูก เพลง
ยังอีกล่ะ
อันนี
ใหม่
วันนี้เจ้อกันเลย
เออนั่นวันนี้เจอกันเลยอีหลี
เรามีเรื่องต้องเคลียร์กับพ่อ
หนักด้วย
อันนี้
เอ้ย
มันสิใคร
ความหักมาแล่นตุ่ม
เองหูแล้วมันสิคือหยัง
คือดังซุ่มงุ่ม
อันนี้เคยประสานตาอ้ายทำนองเดียวกัน คืนเดือนหงายฟ้า
ลำเพิ่น
อันนี้
กระจ่าง
ลำเพิ่น
เกิน
ลำเพิ่นตัวลูก
มันแม่นบ่มันทำนองนี้บ่ตาของนางและอ้ายประสานเข้าดอกไสกันเวลาตอนไปฟังสายตาพิฆาต
เออ ลำเพิ่น อืม
แม่นทำนองเดียวกัน
เวลาตายแล้ว
เออนั่นล่ะลำเพิ่นบ่ตายดอก
เพลงใหม่บ่เพลงใหม่บ่
เพลงใหม่
เก่ง
มันมีคนสอนหลายไผล่ะสิสอนหลาย
เออ นี่เดี๋ยวบ่อึด
นี่แม่แก้มนี่เด้เออ
นี่เด้แม่แก้ม
พอการใช่น่ะ
แต่พ่อก็จะเอาตัวบลอดอยู่ลูก
พ่อกันใช่ป่ะเบียร์ช้างเบียร์ไทยเบียร์อะไรอร่อยกันนะ
เออ
<laughs>
เออ
ตั้งแต่มาอยู่นี่เราลองอยู่สองเพลงแม่มันมาหอด
เอาแม่หน่อยดิ แม่หน่อยดิ ลอง
เพลงที่สามเราสิลอง
มา
เดี๋ยว
ได้เด้อ
พ่อแม่ไปยางรอติแม่นบ่
ลองสองเพลงก็ลองได้ก็คล้ายกว่าคู่เวทก็ลองบ่ได้นะ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
เออ อืม
แต่เพลงคู่เวทก็ลองบ่ได้อยู่แหม
เออ
อุ้ยพอดีบอกล่ะบ่เคยมักเพลงครูเบ็ดจักเทื่อ
เนาะ
เป็นหยัง
เอาแม่หน่อยอยู่ใส่นี่
อารมณ์บ่ฮอดจักเทื่อ
บ่ฮอด
หาคนลำให้ด้วยนะโอ้หาคนลำให้มาจากหาคน
ไม่ฝ้ายไงลูกไม่ฝ้าย
พออาทิตย์เด้
โอ้แม่ฝ่ายอยู่ไส
นั่น แม่แก้มก็ร้องได้นี่สายตาพี่ขาดไหม
แม่ก็ได้
เออแม่แก้มก็ได้
สายตาพี่ขาด นี่
อันนี้เคยประสานกายเดือนไงฟ้ากระจาง
คุณนา เอาเข้าไปใส่เหมิด
ตาเขาจัก
เขาบ่ทันมาเขาบ่ทันเข้ามา
เขาพันมาก็เงียบเกียบแต่บัว
เอาเธอขึ้นมาผู้เดียวสนุกกู
เขาขี่รถมาเมื่อย
บ่
อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะนี่
เออเจ้าแม่เราจะของล่ำไทย
บ่
สิพาล่ำเล่ามาที่นี่
แต่ว่าเสีย งหนูมันใหญ่เสียงมันหลายเสียงอุ๋งอิ๋งเสียงหลายหลาย
ถูกบ่ แม่สิพาล่ำเล่า
ปอดใหญ่
ลำเล่าเป็นยังไงครับคุณแม่คุณแม่
หากมาแล้ว
ลำเล่าเป็นยังไงครับคุณแม่
ฮะ
ลำเล่าเป็นยังไง
ล่ำเล่าฮะกันนี่ละ
ลำเล่า
แต่ตายพิฆาตนี่ดิ
มันลำเล่าบ่มันเป็นลำเพิ่นบ่
ลำเล่าเด้ เออลำเพื่อนนั่นล่ะโอ้แต่ว่าไม่ให้มันออก
โอ้ย
ไม่
เล่าแหม่ให้มันบ่ออกไทยแหม่พอ
ลำไทยมันเหมือนเราแม่ลำไทยก็ยังหลาลำเนี่ยล่ะลำไทยอยู่ล่ะยังไม่ได้ลำลาวอยู่
บ่ได้ไล่ โอ้ยไล่อยู่ติ
เอา
ไล่ตัวเบิ่งหนูไปตั้งไล่ไว้อยู่พุ่น
ผู้ใด
หนูนี่เครื่องหนึงตั้งไล่ไว้อยู่ในเต็นท์
เอาพี่น้อง พี่น้องสิให้ไล่อยู่บ่มื้อนี้
คือเก่าล่ะ
เพิ่นกำลังคิดยากนำเพลงใหม่เพิ่นพี่น้อง
โอ้
สวัสดีค่ะแต่อีหยังกิน กินหมูม่วงกะเพรา โอ้ยเจ้าแน่ ว่าแมวก่อน
เอาที่นี่ฟังไว้
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ